Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ครูหญิงนะคะ นักกิจกรรมบำบัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม วันนี้มีคลิปนะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับการนวดกระตุ้นนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้กับเด็กๆนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่นักเรียนไม่สามารถมาเรียนตามปกติได้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำคลิปวิดีโอเหล่านี้ค่ะ ไปฝึกเด็กๆได้ที่บ้านนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ การนวดนะคะเพื่อกระตุ้นนะคะบริเวณข้อต่อนะคะ กล้ามเนื้อแล้วก็เอ็นนะคะ โดยที่ท่าแรกนะคะ เราจะเริ่มนวดกระตุ้นที่บริเวณ ข้อไหล่ ข้อศอก ข้อมือนะคะ แล้วก็นิ้วมือค่ะ รวมไปถึงข้อสะโพก ข้อเข่า แล้วก็ข้อเท้านะคะ เรามาดูท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ เราจะเริ่มให้ที่บริเวณให้ผู้ปกครองนะคะ จับบริเวณ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปเร็วๆนะคะ ทำ สองถึงห้า นาทีนะคะ หรือนับเป็นจังหวะก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะคะ กดไปที่แบบนี้ ต่อไปนะคะ เป็นบริเวณข้อไหล่เหมือนกันนะคะ เราสามารถให้ผู้ปกครองนะคะ จับแบบนี้แล้วก็กดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ บริเวณข้อศอกค่ะให้ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับข้อศอกนะคะ มาชนกัน ทำเร็วๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ข้อมือนะคะ มาชนกันแบบนี้ หรือว่าจะทำในลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ นิ้วมือนะคะ ทั้งห้านิ้วทำเหมือนกันเลยค่ะ จับนะคะ ข้อต่อมาชนกัน นิ้วโป้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย โดยทำทุกข้อต่อนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสะโพกค่ะ สามารถนะคะให้เด็กๆนะคะ นั่งอยู่ในท่านั่งหรืออยู่ในท่านอนก็ได้นะคะ ในท่านั่งนะคะ ก็ให้ กดแรงลงไปที่ข้อสะโพกนะคะ ในลักษณะแบบนี้ หรือข้อเข่านะคะ ก็ให้กดลงไปทั้งสองข้าง ในส่วนของข้อเท้านะคะ เราจะทำเร็วๆนะคะ ทำ สองถึงห้า นาทีต่อต่อรอบนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ผู้ปกครองสามารถนวดกระตุ้นนะคะ ได้วันละสองครั้งค่ะ หรือว่าได้บ่อยๆยิ่งดีนะคะ เพื่อลดพฤติกรรมการกระตุ้นตนเองของนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ